เคยสงสัยไหมครับว่าสมุนไพรในครัวใกล้ตัวอาจช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศได้ ฟังให้จบนะครับ แล้วจะรู้เหตุผล งานวิจัยจาก Journal of Ethnopharmacology และ Journal of Sexual Medicine พบสารในกระชายดำที่ชื่อฟลาโวนอยด์สามารถเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะเพศได้ หลักการคือสารเหล่านี้กระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์ซึ่งขยายหลอดเลือดและส่งเลือดได้ดีขึ้น งานทดลองในมนุษย์ขนาดเล็ก รายงานการปรับปรุงความสามารถทางเพศประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ในบางกลุ่มผู้ใช้ นอกจากนี้การศึกษาสัตว์ชี้ว่ากระชายอาจเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศชายเล็กน้อย ซึ่งสัมพันธ์กับความต้องการทางเพศ ประวัติศาสตร์การใช้กระชายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยาวนานหลายร้อยปี ในบทบาทเป็นยาบำรุงและยากระตุ้น การทดลองยังจำกัดและผลลัพธ์แตกต่างกัน จึงควรใช้ด้วยความระมัดระวังและปรึกษาแพทย์ ในชีวิตประจำวันการใส่กระชายในเมนูอาจเป็นทางเลือกหนึ่ง ควบคู่กับการออกกำลังกายและการนอนพักให้เพียงพอ ความรู้เรื่องการเกษตรมีอีกเพียบ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ